ก็วันนี้ในโอกาสที่ได้มาเยี่ยมหาคนยมทั้งหลายซึ่งเปิดกิจการมาได้ตั้งหกปีแล้วล่ะก็ต้องถือว่ามั่นคงแล้วนะหกปีนี้ต้องถือว่ามั่นคงเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จึงขอมอบหลักในการใช้เงินให้คนยมนําไปพิพจิตรนะเงินนี้นะ ไม่มีคุณค่าโดยตัวของมันเองนะมันจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเรารู้จักใช้ถ้าเราไม่รู้จักใช้เงินก็เป็นเพียงสิ่งสมมุติชนิดหนึ่งเพราะว่ามันก็คือกระดาษก็คือเงินเหรียญหรือเหรียญกระสอบที่มนุษย์สมมุติว่ามันมีค่าแต่ถ้าเราเอาไปโยนให้ชาวป่าชาวดอยที่เขาไม่รู้ค่าโยนให้สิงสาราสัตว์ที่เขาไม่รู้ค่า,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 คาก็ไม่มีความหมายอะไร เงินจะมีความหมายก็ในหมู่มนุษย์ที่ยอมรับสมมุติร่วมกันเท่านั้นฉะนั้นโดยตัวมันเองนี้จะมีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่าขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้เงินนั้นอย่างไรนี่ถ้าใช้เป็นก็เป็นใช้ไม่เป็นก็เป็นทอดใช้เป็นก็เป็นคุณหมายว่าเงินก็จะเป็นที่มาของคุณภาพชีวิตให้เราได้กินให้เราได้ใช้ให้เราได้เรียนหนังสือให้เราได้สร้างครอบครัวให้เราได้ช่วยเหลือสังคม ให้เราได้บำเป็นสาธารณประโยชน์ทีนี้ถ้าใช้ไม่เป็นก็ใช้ไปซื้อเหล้าซื้อ,อยาซื้อสิ่งเสพติดมาบริโภคแม้กระทั่งใช้เงินไปปั่นหัวรังควานคนนั้นรังควานคนนี้ทําให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายไปกันหมดสิน้นพระพุทธองค์จึงเรียกเงินว่าจึงเรียกเงินด้วยสองชื่อชื่อหนึ่งก็เรียกว่าปัจจัยแปลว่าเครื่องใช้ในการยังชีพอีกชื่อหนึ่ง อสอรพิษนี่พระพุทธองเรียกอย่างนี้นะหนึ่งชื่อปัจจัยแปลว่าเครื่องใช้ในการยังชีพเงินเนี่ยจะทําให้เรามีชีวิตที่สุขสบายแต่ถ้าใช้ไม่เป็นมันจะเป็นอสอรพิษคำถามก็คือแล้วทาอย่างไรจึงจะใช้เงินให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของเงินท่านบอกว่า หนึ่งเก็บไว้เป็นทุนสำรองคงคลังเพื่ออยังชีพในยามฉุกเฉินพูดง่ายๆว่าฝากธนาคารเอาไว้เจ็บไข้ได้ป่วยปุบปับก็ไปเบิกมาใช้หรือถึงแม้เราไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแต่ถ้ามีเงินอยู่ในธนาคารยมมีความมั่นใจไหมอบุญไหมหัวราอเสียงดังนะคนมีเงินเนี่ยนะไปที่ไหนมันก็รู้สึกว่าเชื่อมั่นในตัวเองไหมยมนะ เดินเข้าไปในสมาคมไหนคนมีเงินเนี่ยมันจะเดินแบบสงงาพาเผยอึงอัดเป็นหนังแถวหน้าเลยนะ,ะก็เรารู้สึกว่าเรามั่นคงไนงะฉะนั้นหนึ่งเก็บเป็นเงินสำรองคงคลงังเพื่อสร้างความมั่นคงของชีวิตและจิตใจคือมีเงินเนใจก็มั่นคงนะไม่กลัวอะไรหรอกชีวิตก็มั่นคงคือมันเป็นฐานรองรับชีวิตทั้งชีวิตครอบครัวทั้งหมดน,นี่ สอรู้จักนําเงินนั้นมาจับใจ่ายใช้สอยเพื่อเลี้ยงตัวเองครอบครัวและคนใกล้ชิดให้กินอิ่มนอนอุ่นในโลกนี้มีคนมีเงินจํานวนมากแต่คนจํานวนมากเหมือนกันมีแต่ไม่ใช้มีแต่ไม่ใช้ต,ใชตรณีทีเหนียวเกินไปไม่ยอมกินไม่ยอมใช้ตัวเองก็ไม่อิ่มคนอื่นก็ไม่อิ่มตัวเองก็ไม่อุ่นคนอื่นก็ไม่อุ่นตกลงมี หาแทบลม้มแทบตายแต่ไม่ต้องกินไม่ต้องใช้กะใช้ครั้งเดียวตอนไหนรู้ไหมตอนที่ไปอยู่ในโรงพยาบาลเช่าห้องแพงๆแ,แล้วก็เรียกกันว่าห้องพิเศษห้อง ICU แพงๆหรูๆเลยได้ไปใช้ตอนนั้นอย่างหนำใจใช้แล้วก็ลงรับดับไปจะเอาตอนนั้นไหมเพราะฉะนั้นเงินเนี่ยถ้ายังไม่ใช้มันก็ยังไม่ใช่เงินของเรา ึงแม้เราจะฝากมันไว้นะมันก็เป็นแค่ฟองอากาศใช่ไหมเป็นฟองของอุปทานก้อนหนึ่งซึ่งมีแต่ตัวเลขอยู่ในบัญชีของเราแล้วก็ของธนาคารดังนั้นต้องรู้จักใช้บ้างให้ตัวเองก็อิ่มลูกน้องก็อิ่มให้ตัวเองก็อิ่มครอบครัวก็อิ่มกินอิ่มนอนอุน่นบริวารของเราลูกน้องของเราญาติวงศงษาของเราถ้าเรามีเงินแล้วเราไม่กินเราไม่ใช้ เาเกลียดเรานะเขาจะตำหนิเราว่ามีทําไมตรนีทีเหนียวมีแต่ไม่แบ่งทั้งทั้งที่มันก็เป็นเงินของเรานะแต่เขาจะด่าเรานะจริงไหมเขาก็ไม่ได้มาหากับเรานะแต่พอเราไม่แบ่งนะมันด่าเราเลยนะนี่มันจะเริ่มเป็นอสรพิษแล้วนะเออเพราะฉะนั้นมีเงินแล้วกินด้วยใช้ด้วยแบ่งด้วย ถือหลักยิ่งรวยก็ยิ่งให้ยิ่งได้ก็ยิ่งแบ่งปันล้วคนที่เขาอยู่กับเรานะถ้าเขากินอิ่มนอนอุน่นเขาก็จะให้แรงงานเราเต็มที่ทีนี้ถ้าเขาไม่อยู่กับเราเขาก็เห็นว่าเงินเข้ามือเราอยู่ตลอดเวลาแต่ทําไมจ่ายฉันน้อยเหลือเกินเขาจะลดความสามารถลงมาครึ่งหนึ่งจ้างแค่ไหนเขาก็ให้แค่นั้นเห็นไหมฉะนั้นคุณโยมหลายคนเป็นผู้บริหารต้องจําหลักตรงนี้ไว้นะว่าพนักง,งานของเราเขาจะให้ใจเราก็ต่อเมื่อ เขาได้กินอิ่มนอนปุ่นกินคนเดียวก็อิ่มคนเดียวนะแบ่งกันกินจะได้อิ่มทุกคนเขาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลบริษัทห้างร้านของเราให้กินอิ่มนอนอุ่นเหมือนกันทั้งหมดนี่คือประการที่สองให้แบ่งกันกินให้แบ่งกันใช้ให้มีความสําราญเบิกบานใจกันทั้งครอบครวัวกันทั้งบริษัทกันทั้งตระกูลถ้าทําได้อย่างนี้ช่วงเวลาที่เรามีเงินจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากเพราะว่า ญาติพี่น้องครอบครัววงศาคณะญาติก็จะมาล้อมหน้าล้อมหลังเราคนที่มีเงินและรู้จักใช้เงินเป็นจะมีทั้งเงินและจะมีทั้งบริวารเพราะรู้จักกินเพราะรู้จักใช้ประการที่สามต้องเอาเงินไปต่อเงินคือมีเงินแล้วเก็บใส่ตุ่มใส่ไหายใส่ท่อแป๊บพีวฝังดินอย่างนี้นะซ่อนไว้ในห้องใต้หลังคาบนฝ้าเพดานอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่ามันจะงอกไหมมันไม่งอกนะ จำซ่อนเท่าไรมันก็เท่านั้นเพราะฉะนั้นประการที่สามนี้ท่านบอกว่าจงเอาเงินไปต่อเงินคือรู้จักเอาเงินไปทําธุรกิจให้เงินงอกงามให้เงินงอกหนอยอย่างที่โยมทําอยู่ตรงนี้แหละถูกต้องแล้วพอมีเงินเก็บเงินได้แล้วก็นํามาต่อยอดทําธุรกิจเพื่อให้เงินนั้นหมุนเวียนนะเราอยากจะให้เงินหมุนเวียนเราก็วางเงินต้นของเราหรือเงินทุนของเราลงไปในธุรกิจ แล้วให้เรารดน้ำด้วยน้ำคือคาถาหัวใจเศรษฐีสีข้อนะจำให้ดีนะหลักในการเอาเงินไปต่อเงินคือหนึ่งวานเมนล็ดพันธ์คือเงินต้นลงไปในธุรกิจที่สุดจริตนะที่ไม่สุดจริตอย่าไปหวานลงไปนะเสียของขาดทุนทุนหายกัลังหดหมด เอาไปวานลงในธุรกิจที่เป็นสัมมาอาชีพอันสุดจริตแล้วให้หล่อเลี้ยงด้วยน้ำซึ่งมีส่วนผสมของปุ๋ยสี่ชนิดหนึ่งปุ๋ยที่ชื่อขยันหาสองปุ๋ยที่ชื่อรักษาดีสามปุ๋ยที่ชื่อกลยนณมิตรสี่ปุ๋ยที่ชื่อใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเนี่ย ุ๋ยที่จะทําให้เป็นเศรษฐีและเงินมันงอกมันเงยขึ้นมานะมีส่วนผสมอยู่สี่ตัวนะหนึ่งสูตรแต่มีส่วนผสมอยู่สี่ตัวตัวที่หนึ่งขยันหาตัวที่สองรักษาดีตัวที่สามมีกัลยาณมิตรตัวที่สี่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงขยันหาหมายความว่าอย่าขี้เกียจอย่าอู้งานหนักต้องเอาเบาต้องสู้ อย่าเป็นคนที่เกียจสันหลังยาวขยันหานั้นหลวงวิจิตวาฒการเคยแปลเอาไว้ว่ามาจากคําว่าขายันขยันมาจากคําว่าขายันคือถ้าหาไม่ยันจะได้เงินไหมถ้านอนยาวทั้งคืนทั้งวันด้วยความขี้เกียจจะได้เงินไหมเพราะฉะนั้นไม่ได้นะต้องขายันนั่นคือต้องลุกออกมาหาเงินนั้นเป็นของกลางใครขยันหาเงินจะไหลมาเทมากองอยู่กับคนนั้น เงินนี่นะมันทนไม่ได้หรอกถ้าเห็นคนขยันนะมันจะอยากมาอยู่ในกระเป๋าคนขยันจะดิ้นตายเลยนัเงินเนะี่ยไปถามดูสิแต่มันจะวิ่งหนีคนขี้เกียจน,นะ <c oughs> ใช่ไหมจะวิ่งหนีคนขี้เกียจเพราะฉะนั้นขอให้โยมขยันหาเข้าไว้แล้วเงินจะไหลมาเทมาอยู่กระเป๋าของโยมรักษาดีเหมายความว่าเมื่อได้เงินมาแล้วให้รู้จักเก็บให้รู้จักอ,อมอย่าให้เป็นคนกระเป๋ารั่ว มีปัญญาหาต้องมีปัญญาเก็บบริหารวิธีจัดเก็บเงินให้เป็นระบบก็แล้วกันส่วนจะบริหารอย่างไรเก็บอย่างไรนี้เป็นเรื่องที่คุณโยมจะต้องไปว่ากันเองแล้วนะทีนี้สูตรตัวที่สามคือมีกัล,ลยาณมิตรกัล,ลยาณนะแปลว่าดีงามลําเลิศประเรสริฐสีมิตรก็คือเพื่อนกัล,ลยาณมิตรก็หมายความว่าคบเพื่อนที่เป็นคนดีเข้าไว กัลยาณมิตรคือเพื่อนที่เป็นคนดีมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านโยมจะทําธุรกิจยมไม่มีเพื่อนเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นมิตรที่ปรึกษายมจะตั้งร้านได้ไหมยากใช่ไหมเราจะต้องมีคนนั้นปรึกษาคนนี้ช่วยเหลือคนนี้มาร่วมงานเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ที่ให้คาปรึกษาก็เป็นญาติผู้ใหญ่เพื่อนที่สมหัวคิดก่อสร้างบริษัทกับเราก็คือเพื่อน บริษัทบริวารที่มาช่วยเราขายของก็คือลูกน้องของเราคนเราจะดีนั้นต้องมีมิดเบื้องบนท่ากลางและเบื้องล่างเรียกว่านายดึงลูกน้องดันคนเสมอกันช่วยถ้าคุณยมีมิรครบสามด้านสามมิตินะบนกลางล่างรับรองจับธุรกิจไหนรุ่งหมดแต่ถ้าตัวคนเดียวไม่ครบใครเลยฉันจะลุยของฉันละ่ะฉันมีเงินน่ะ โยมมาเจอรอดไหมไม่รอดหรอกมีเงินเป็นสิบล้านโยมก็ต้องทังทลายลงมาส,สักวันหนึ่งฉะนั้นอย่าลืมนะคนจีนเขาเตือนกันเอาไว้ว่านกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนยากจะเลื่อนตัวเองขึ้นสูงที่สุดนกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนยากจะเลื่อนตัวเองขึ้นสูงที่สูงเราจะต้องสมาคมกับคนให้เยอะที่สุดและต้องเป็นคนดีๆเท่านั้น คนไม่ดีจะไปเสียเวลาครับเพราะว่าชีวิตเรามันสั้นคบคนไม่ดีหนึ่งคนนี่ยุ่งไปทั้งชีวิตนะถ้าไม่เชื่อคุณยมลองดูสักคนมั้ย <c oughs> ถ้าไม่เชื่อแตมานะ,ะวันไหนบางว่างบอกสามีว่าพี่อยู่ร้านนะั้นหนูจะลองไปเคาคนชั่วดู <c oughs> แล้วหลังจากนั้นชีวิตจะเป็นยังไงก็โทรศัพท์ไปบอกผอาจย์ด้วย <c oughs> คงไม่แล้วะจะดูว่าจริงหรือไม่จริงไงถ้าไมลองมาแล้ว <c oughs> <c oughs> เจอมาแล้วใช่ไหมไล <laughs> หลังด่ดจนนุกวันนี้ <laughs> เห็นหรือยังเออเอาสมัยสิทจีนเหมือนกันเขาก็บอกว่ามีมิตรห้าร้อยคนยังน้อยไปนะมีศัตรูหนึ่งคนก็ยังมากเกินพอเห็นหรือยังฉะนั้นคนเรามีมิตรสหายมากมายไปที่ไหนก็ไม่อดไม่กลัน้น ทุกหนทุกแห่งที่ย่างเท้าก้าวเข้าไปจะได้รับการต้อนรับเสมือนหนึ่งเดินเข้าบ้านของตัวเองฉะนั้นโยมอย่ามัวแต่ทําธุรกิจนะโยมจะต้องรักษาสัมพันธภาพคือไมตรีหรือภูมิมิตรกับคนรอบข้างด้วยนี่คือสูตรตัวที่สามสูตรตัวที่สี่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงบริหารรายรับรายจ่ายให้มันสมดุลน,นะอย่าจ่ายมากกว่ารับมันต้องรับ มากกว่าจ่ายและพยายามบริหารจัดการให้มันพอเหมาะพอควรอย่าลงทุนในเกมที่เรามองไม่เห็นทางชนะอย่าเสี่ยงจนเกินหน้าตักทำเหล่านี้ให้โยมจำไว้ให้ดีแล้วโยมก็จะมีเงินนะมันจะอยู่กับโยมตลอดไปถ้าจ่ายเกินหน้าตักหน้าใหญ่ใจโตเกินไปแต่ว่าเงินนั้นน้อยหรือลงทุนในธุรกิจที่โยมมองไม่เห็นว่าจะชนะคือจะมีกำไรเมื่อไหร่ มีเงินเป็นแสนเป็นล้านยอมก็ต้องหมดตัวเข้าสักวันหนึ่งนี่ก็คือข้อที่สามเงินต่อเงินด้วยการวานต้นทุนด้วยการทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งหว่านมาเมล็ดพันธุ์ของธุรกิจลงไปสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นธุรกิจที่เป็นสัมมาอาชีวะอันสุจริตแล้วรดน้ำซึ่งมีส่วนผสมของปุ๋ยอย่สี่ส่วนก็คือ ขยันหารักษาดีมีกัลยะาณมิตรใช้ชีวิตอย่างพอเพียงถ้าได้อย่างนี้นะเงินของโยมที่มีอยู่แล้วก็จะอยู่เพราะข้อหนึ่งจะงอกง,งามเป็นบริษัทบริวารยติวงพงศาบริวารคอยห้อมล้อมเพราะข้อสองและก็จะงอกเงยเพิ่มพูนยิ่งขึ้นเป็นทวีตรีคูณเพราะข้อสามแต่มันไม่พอ ยมอยู่ในบ้านไหนแผ่นดินไหนฉะนั้นประการที่สี่ยมจึงต้องเสียภาษีให้รัฐด,ด้วยอย่าได้เลี่ยงภาษีเป็นอันขาด <c oughs> <c oughs> นะอันนี้ยมเข้าใจดีแล้วอาดามาก็จะไม่ลงลึกแล่ะนะนะเพราะว่าถ้าไม่เสียภาษีอยู่ไม่ได้ในประเทศตะวันตกทุกประเทศคุณทำงานหนักได้เงินเยอะคุณต้องจ่ายภาษีเยอะ แต่เขาจะคืนให้ในรูปของรัฐสวัสดิการอย่างคุ้มค่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อกเกษียณแล้วทุกคนจึงมีเงินเหลือกินเหลือใช้เราจึงได้เห็นฝรั่งจํานวนมากเดินทางท่องไปทั่วโลกมากกว่าคนไทยใช่ไหมเพราะว่าเขาจ่ายภาษีไงอ่ะเอาต่อไปข้อที่5บํารุงสมณชีพรามผู้ทรงศิลป์ทรงธรรมเป็นหลักชัยค้ำจุนสังคมเช่นที่คุณยมได้ทำวันนี้นะ มีพระสงฆ์ผู้จะริกมาจากทิศทั้งสี่โยมก็ระลึกนึกถึงว่าเออเนาะพระสงฆ์นี่เป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมเป็นเนื้อนาบุญของโลกถ้าไม่มีพระสงฆ์เราจะมีศีลมีธรรมไม่เป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจได้อย่างไรเราต้องถวายกําลังใจท่านนะเนี่ยอย่างวันนี้โยมก็จัดอาหารว่างเบาๆมาให้ตามาดได้ฉันถือว่าเป็นการกระทําที่ถูกต้องแล้วเพราะความสุขของคนเรานั้นไม่ใช่มีแต่ความสุขกายนะ ลึกๆมนุษย์ทุกคนต้องการความสุขใจใช่ไหมถ้าเรามีเงินมีทองสุกกายทั้งหมดแล้วอยู่บ้านราคาเป็นร้อยล้านพันล้านแต่ถ้าคุณยมรู้สึกผิดอยู่ในหัวใจบอกใครไม่ได้ถ้าไม่มีพระสงฆ์ให้ทําบุญคุณยมจะเป็นสารภาพผิดกับใครบางครั้งคนมีเงินมีเพชรมีแก้วแหวนเงินทองยังกระตู้ทองเคลื่อนที่ตู้เพชรเคลื่อนที่แต่ตมาเคยพบว่าชีวิตไม่มีความสุขเลยเพราะลึกๆเขามีปมขัดแย้งอยู่ในใจ พอได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมจึงได้เริ่มมีความสุขฉะนั้นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านั้นจําเป็นมากนะเพราะเป็นที่ไหลหลั่งมาของความสุขในทางจิตวิญญาณหรือในทางจิตใจโยมอย่าได้ประมาทโดเบานะประอุปธรรมบำรุงพระสงฆ์ไว้เพื่อให้ท่านหลั่งไหลออกมาซึ่งธรรมะที่เป็นแนวทางในการดรํารงชีวิตของเราอุปัมภมบำรุงพระสงฆ์พระสงฆ์ก็ทรงทำไว้ให้ประชาชนให้มนุษยชาติทั่วทั้งโลก ถ้าทําอย่างนี้ก็เรียกว่าบ้านอวยทานและวัดอวยธรรมต่างคนต่างให้ซึ่งกันและกันโยมก็จะมีความสุขทั้งกายมีความสุขทั้งใจและก็ประการสุดท้ายก็คือประการที่หกเราทุกคนเป็นเสมือนน้ำหยดเล็กๆไหลมาจากต้นน้ำลงสู่ทะเลใหญ่ แล้วยนทั้งหลายก็เป็นน้ํายนหนึ่งที่ไหลมาจากต้นน้ําที่ประเทศไทยณเวลานี้ไหลออกอ่าวไทยมาจนถึงมหาสมุทรซึ่งห้อมล้อมพืนแผ่นดินยุโรปนี้เอาไว้เห็นไหมไม่ว่าคุณจะไหลไปถึงที่ไหนในโลกนี้ก็ตามนะจะออกมหาสมุทรยิ่งใหญ่ไกลแค่ไหนก็ตามแต่น้ําทุกหยดนั้นล้วนมีต้นน้าใช่ไหมความข้อนี้ชนใดคนทุกคนก็ฉันนั้นคือเราทุกคนต่างก็มีที่มาพูดอีกอย่างหนึ่งว่าน้ําทุกหยดมีต้นน้ํา คนทุกคนล้วนมีที่มาดังนั้นการใช้เงินประการสุดท้ายก็คือเราจะต้องแบ่งอุปถัมภ์บำรงุงบุพการีคือคุณพ่อคุณแม่ของเราด้วยนะแบ่งพ่อแบ่งแม่นะอย่าลืมนะถ้าเราได้กินอิ่มนอนอุ่นแล้วลูกมีเงินใช้แล้วลูกมีเสื้อผ้านุ่งแล้วลูกทั้งหลายต้องย้อนกลับไปมองว่าเออ แล้วพ่อฉันแล้วแม่ฉันกินอิ่มนอนอุ่นเหมือนฉันไหมนะมีเสื้อผ้าอาภรณ์ใส่เหมือนฉันไหมมีเงินเก็บเหมือนฉันไหมเราต้องกลับไปถามพ่อถามแม่นะอัตมาเองตอนเป็นเนนน้อยเนี่ยโยมอายุแค่สิบเจ็ดสิบแปดเท่านั้นเองตมาก็เริ่มทํางานแล้วตมาสอนหนังสือที่วัดพระศรีกเภเมืองจังหวัดเชียงรายนะหลวงพ่อถวายเงินเดือนห้าร้อยบาทอัตมานี่ ก็เก็บไว้200บาทอีก300บาทใส่ซองส่งไปให้ยมแม่ที่จังหวัดเชียงรายคิดตามภาษาเน้นน้อยนะว่าแล้วเขียนจดหมายด้วยนะยมแม่ลูกได้ทํางานแล้วได้สอนหนังสือน้องๆสามรเนหลวงพ่อถาวายเงินทั้ง500บาทนี่เป็นเงินเดือนก้อนแรกของลกูกจึงส่งมาให้ยมแม่ ปรากฏว่าเมื่อทามากรับบ้านแม่ไม่เคยใช้เลยเก็บไว้ใต้ผ้าปูที่นอนอย่างดียมจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตแม่ก็ไม่ใช้แต่แม่มีความสุขมากเงินนั้นมันไม่ได้แปลเป็นข้าวปลาอาหารสําหรับแม่แต่มันได้เปลี่ยนรูปธรรมกลายเป็นความสุขทางจิตใจของแม่จนแม่ไม่กล้าใช้เงินก้อนนั้นทั้งทั้ที่มันเป็นเงินแค่สามร้อยบาทแต่ มันเป็นเงินก้อนแรกในชีวิตของลูกชายตัวเล็กๆของแม่ที่ส่งไปให้โยมก็เหมือนกันน้ำทุกหยดมีน,น้นทุกคนทุกคนมีที่มานะเรามีความสุขมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้แล้วย้อนกลับไปมองต้นน้ำของเราว่าพ่อของเราแม่ของเรา,เรากินดื่มนอนอุ่นเหมือนเราไหมเสื้อผ้ออาพร้อสมบูรณ์พร้อมเหมือนเราไหมที่อยู่ที่อาศัยมั่นคงเป็นหลักฐานเหมือนเราไหมนี่แหละคือให้โยมทั้งหลายย้อนกลับไปใช้เงิน ก้อนสุดท้ายนี้เพื่อผู้มีพระคุณของเราด้วยและอย่าลืมวันหนึ่งเมื่อท่านล่วงลับดับผันไปก็ทําบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านด้วยเพราะอะไรเพราะว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณต่อเราไม่ใช่เฉพาะตอนที่ยังในชีวิตแม้กระทั่งว่าท่านจะเหลือแต่อัฐิคือเท่ากระดูกความเป็นพ่อเป็นแม่ของท่านกับเราก็ยังแยกกันไม่ออกต่อให้เหลือเพียงฟันที่เราเรียกว่าเขี้ยว เราเอามากรอบก็ยังเป็นเคี่ยวพ่อเคี่ยวแม่เป็นกระดูกก็ยังเป็นกระดูกพ่อกระดูกแม่เป็นเท่าก็ยังเป็นเท่าพ่อเท่าแม่ความเป็นพ่อแม่ลูกตัดไม่ตายขายไม่ขาดดังนั้นอย่าในลคุณเป็นอนขาดเงินก้อนสุดท้ายอุปถัมภ์บำรุงพ่อแม่ให้กินดื่มนอนอุ่นแล้วและเมื่อท่านล่วงรับดับขันทําบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านด้วยทําได้อย่างนี้คุณยมจะได้ชื่อว่าเป็นโลกกัตัญญูที่สมบูรณ์แบบเห็นหรือยัง ทั้ง6ประการนี้ก็คือหลักในการใช้เงินที่ในโอกาสที่ได้มาเยี่ยมคุณโยมซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารคุณโยมเลี้ยงพัตาหารก็ถือว่าบ้านอวยทานอัตมาภาพก็เลี้ยงธรรมะก็ถือว่าวัดอวยธรรมต่างคนต่างอวยต่างคนต่างอุปธรรมซึ่งกันและกันโดยวิธีการที่ถูกต้องเช่นนี้โยมก็เจริญพระก็เจริญ ฉะนั้นในวันนี้ก็ขอมอบธรรมกถาสั้นๆนี้ไว้เป็นแ็มทิศสําหรับการประกอบธุรกิจของคุณโยมตลอดจนถึงกัลยาณมิตรทุกผู้ทุกคนให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญก้าวหน้าทั้งในชีวิตและในการทําธุรกิจด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นทุกคนเธอ